ค่ะสวัสดีค่ะต้องงานเผ็ดต้องงานแซ่บนะคะแล้วต้องปล่อยผมนะคะนี่ เค้กค่ะ โอ้โหผมแบบว่านี่นี่แค่ม้วนเมื่อวานนะ เคสวัสดีค่ะก็อยากจะมาขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ลีมากๆเลยนะคะที่อยู่เซนต์หลุยส์มิสซูรีเลยนะคะ ก็แกใจดีมากแกได้โพสต์มะม่วง baby มะม่วงและมะม่วงลูกๆเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะใน Facebook แล้วพี่ก็บอกพี่แค่เข้าไปคลิกคำว่าโหแค่นี้ ความน่ารักของแก ให้มาแพ็คหนึ่งแถมมาด้วยน้ำพริกตาปลาเออไม่ใช่ตาน้ำพริกปลาดุกฟูพริกขิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ลีขอบคุณอีกครั้งค่ะถึงเราไม่เคยเจอหน้ากันเนาะแต่คือก็ขอบคุณมิตรภาพตรงนี้นะคะพี่ลีขอบคุณค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะแซ่บค่ะ งานนี้น้ำลายแตกฟองค่ะก็แกแถมมาให้อีกลูกหนึ่ง ก็ งานนี้เราก็ต้องมาจ้วงค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วนะพูดจริงๆกะปิค่ะกะปิที่ไหนคะกะปิดีของโครนนะคะ มะม่วงค่ะ ลำเต้ๆเจ้านี่กึดถึงสมัยเป็นละออนเลยน่ะนี่ อยู่ปื้นเก้ามะม่วงแล้วก็กินมะม่วงก็กะปิเนาะ อืม ดูหน้า แป๊บนึง ดีนะสามีไม่อยู่มีสามีว่าอีนี่นั่งกินกะปิ นี่ค่ะต้องเอาออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ อืมอืม สะใจมาก พี่ลีขอบคุณมากค่ะ ลำแต่เจ้า เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะพิซซ่า เบอร์เกอร์อันนี้เทพกว่าค่ะ เสี่ยวซ่าเลยอ่ะเหรอนี่กินมะม่วงนะจ๊ะ ท่านางเยอะช่วงนี้ใช่ไหมทุกคนบอกพี่พิมพ์ช่วงนี้พี่พิมพ์ท่าเยอะนะ อืม อุ๊ย มือไปจับผม กะปิเขาเลิศมากค่ะ กะปิตาคองโคลนนี่นะทำให้กะปิกลิ่นก็ไม่ค่อยแรงค่ะ ไม่ค่อยติดปากเลย อืม พี่ลีคงจะรู้ใช่ไหมคะว่าน้องมีความสุขแค่ไหนคะที่ได้มะม่วงแพ็คนี้ เปรี้ยวมาก อืม สะใจขนาดเม็ดมันค่ะพี่ลีค่ะ คุณน้องอย่าเอาเม็ดมันทิ้งนะคะ อันที่กรอบๆรอบๆเม็ดเนี่ยค่ะ อร่อยอันเนี้ยค่ะ จำได้อยู่สมัยเป็นเด็ก มะม่วงอ่อนอ่า อืมสะใจกลืนเลยค่ะ จริงมันต้องอมไว้นานๆนะ ค่อยเคี้ยว อ๋อ อ๋อ อืม เป็นอะไรเยอะไหมจ๊ะ KAREN PEEM อือหือ บ๊ายบาย ทั้งเปรี้ยวทั้งอร่อยค่ะ สะใจสุดๆ ขอบคุณค่ะพี่ลี ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ